ครับสวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับ CHANIN AMULET Channel กันทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิววัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยม รวมไปถึงการเล่าประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบัน และก็ความงดงามของพุทธศิลป์นั่นเองนะครับ ก่อนที่ไปชมสาระดีในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยทราบว่าท่านชอบคลิปแนวนี้นะฮะ รวมไปถึงแชร์คลิปไปให้คนที่ชอบแล้วก็คนที่สนใจในพระเครื่องเมืองไทยได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Subscribe และสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการ review pra เครื่องดีๆสัก อี พี เดียวเลยครับผม แล้วก็ก่อนที่จะไปชมสาระดีๆนะครับในคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ตัวของผมแล้วก็ทีมงาน CHANIN AMULET Channel เนี่ยขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมได้รับความเดือดร้อนกันอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็ยังถือว่าหนักอยู่แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเบาลงเลยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเนี่ยสามารถรอดพ้นนะครับ ผ่านอุทกภัยในปีนี้ไปได้อย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายที่มากับน้ำท่วมในปีนี้ด้วยนะฮะ เอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันนะครับที่เหรียญที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะครับ นี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทิมอิสริโก หรือว่าเป็นสายตรงของพระเครื่องของหลวงปู่ทิมนะครับ ก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ เราไปฟังประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาสำหรับเหรียญที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนี้นะฮะ ก็คือเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะครับ วัดแม่น้ำคู้เก่า จังหวัดระยองนะครับ จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่หลวงปู่ทิมท่านมีชีวิตอยู่นะครับ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพไปนั่นเองนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าก็เป็นเนื้อทองแดงโรน้ำตาลนะครับ บล็อกนิยมวงเดือนนะฮะ จัดสร้างเป็นที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะครับ ของวัดแม่น้ำคู้เก่านะครับ ก็เลี่ยมทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนหรือว่าลำบากนิดนึงนะครับ ในการที่จะชมรายละเอียดนะครับ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็มีการจัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับ เรียกว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าได้มีการเชิญสุดยอดพระเกจิของภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับ มารวมกันได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ หากเอ่ยนามมาแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นที่สุดของยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ โดยมีการร่วมกันปลุกเสกนะครับ โดยพระเกจิมากมายอาทิหลวงปู่แก้ววัดละหารไร่นะครับ หลวงพ่อสินวัดละหารไร่ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับนะครับ บุตรบุญธรรมหลวงปู่ทิมก็มานะฮะ หลวงปู่คร่ำวัดวังหว้า แล้วก็มีหลวงปู่เริ่มวัดจุกกะเฌอด้วยนะครับ หลังจากพิธีพุทธาภิเษกนะครับ จากพระเกจิคณาจารย์หลายๆท่าน ในพิธีเสร็จนะครับ ก็มีการนำวัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ยไปให้หลวงปู่ทิมที่วัดละหารไร่ท่านได้ปลุกเสกเดี่ยวอีกครั้งนะครับ โอ้โหทำให้เรียกว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยมีความเข้มขลังในพุทธคุณสูงมากนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมมากในวงการพระเครื่องนั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาฟังค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันกันนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่า ตัวเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นเนื้อล่างๆสุดของ วัตถุมงคลแต่ละรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ แต่กลายเป็นว่าค่านิยมเนี่ย ค่อนข้างสูงนะฮะ สูงมากๆเลยนะ เหรียญเปล่าๆนี่อยู่ที่หลักหมื่นต้นนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับบล็อกด้วยนะครับ อย่างบล็อกวงเดือนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะ สวยๆหน่อยก็หมื่น หนึ่งหมื่น กลางๆ ถึง หนึ่งหมื่น ปลายๆได้เลยนะครับ ส่วนบล็อกนิยมบล็อกขี้โม่หัวป่าเนี่ยก็ เหรียญเปล่าๆสวยๆนี่ก็ต้องมี สองหมื่น บวกลบนะฮะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลย เอาละครับ นั่นก็เป็นประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการแล้วค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ ต่อไปเราไปชม ความงดงามนะครับของพุทธศิลป์ในภาพรวมกันหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับก็เป็นความงดงามของพุทธศิลป์ในภาพรวมนะครับ นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็น หลวงปู่ทิมครึ่งองค์นะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่า นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นภาษาไทยว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ก็ไม่มีรายละเอียดอื่นๆนะครับ บล็อกวงเดือนสังเกตได้จากนี่นะฮะ วงเดือนบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นเส้นวงเดือนชัดๆคมๆเนี่ย นี่นะครับ เอียงประมาณนี้จะเห็นนะฮะ นี่ครับเป็นเส้นวงเดือน นะรอบๆเหรียญเลยนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าสภาพสวยงามพอสมควรนะครับ นี่ครับเอียงให้ดูมุมอื่นๆด้วยนะฮะ ตัวหนังสือยังคมนะครับ ลวดลายต่างๆยังคมชัดอยู่นะครับ ไม่ได้ สึกมากมายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพลิกไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนยันประจำตัวหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นยันห้านั่นเองนะฮะ มีตัวอักษรภาษาไทยว่าที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิต วัดแม่น้ำคู้เก่านะครับ ก็จะมีอักขระยันตรงกลางนะ ผมหามุมที่มันเห็นชัดๆหน่อย นี่ครับ มีอักขระยันตรงกลางนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นว่ารุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะครับ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นเองนะครับ ก็เป็นภาพรวมๆของ ตัวเหรียญนะครับ เหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่นะฮะ นี่นะครับ ก็ให้ดูแบบ ภาพรวมกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลงกล้องกันนะครับ เพราะว่า ต้องพลิกให้ดูหลายๆมุมนิดนึง เนื่องจาก เราก็เลี่ยมทองมานะครับ นี่นะครับ จะดูยากนิดนึง ต้องเอียง หลบแสงสะท้อนหน่อยนะครับ อ่ะ ลองไปดูแบบลงกล้องกันหน่อยนะครับ นะก็ถ้าใกล้ไปมันก็จะ มันก็จะดูอึดอัดนะครับ มันจะดูแบบว่า ใกล้เหรียญเกินไปนะครับ ผมก็จะซูมประมาณนี้นะครับ อ่า หน้าเหรียญนะครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกว่าบล็อกวงเดือนเนี่ย สังเกตได้จาก นี่นะครับ มันต้องเอียง เอียงอย่างนี้นะครับ แบบนี้มันจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ เพราะว่า นี่ครับ นี่ครับ วงเดือน นี่ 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 คมคม เส้นคมคมยาวๆ วงเดือนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตความ เป็นบล็อกวงเดือนได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นวงเดือนเนี่ยจะ ติดติดมาแบบนี้นะฮะ อ่า แล้วก็เป็น หลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆยังคมชัดนะครับ เม็ดตากลมๆคมๆ นะครับ รอยยับรอยย่นบนใบหน้าอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็คมชัดเส้นคอนี่นะครับ คมชัดตั้ง สามสี่ เส้นนี้นะครับ ก็มาดู จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตที่เขาบอกว่าเอาไว้เช็คเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับ จะอยู่ที่บริเวณขอบเหรียญด้านซ้าย บริเวณบ่าขวาของหลวงปู่นะครับ นะมองไม่เห็นเลยนะครับ หาดูยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวทางเราจะขึ้นกราฟิกให้ดีกว่า เอาภาพนิ่งที่ถ่ายได้นะครับ มาให้นะครับ ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ เสมอหูของหลวงปู่นะฮะ นะเดี๋ยวอันนี้เราก็ส่องดูความงดงามพุทธศิลป์กันคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็โอ้ส่องยากมากนะครับ ส่องยากมาก ต้องยอมรับเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสืออะไรต่างๆนี่ยังคมอยู่นะครับ มีเส้นแตกเส้นกระแสเนี่ย นะครับ ตรงทอทหารนี่ก็มีนะครับ เส้นแตกตรงลอลิงวอแหวนคมๆเห็นไหมครับ จุดสังเกตเหรียญแท้เหรียญเก๊อีก จุดใหญ่ๆนะครับ แถวตัวอักษรเนี่ยนะครับ ตัวอักษรนี่จะตั้งคมเป็น เป็นสัน เหลี่ยมๆนะครับ เหลี่ยมๆแหลมๆขึ้นตรงกลางนะครับ แล้วก็บานออกเป็นเหมือนฐานพีระมิดนะครับ นี่ครับสังเกตให้ดีตรงสังคตินะฮะ นี่เลยนะครับ สังคตินี่เส้นจะเป็นแบบ เส้นศาสตร์เส้นกระแสนี่แบบคมๆนะครับ เยอะๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็บริเวณตัว กอไก่นะครับ นี่ก็จะมีเส้นแตกนี่นะครับ เห็นไหมครับ เส้นแตกจากกอไก่ล่างมาที่ขอบเหรียญนะครับ แล้วก็มีเส้น วงเดือนบางๆคมๆบ้างบางเหรียญนะครับ วิ่งตามซอกตัวอักษรนะฮะ นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ ไปพลิกไปดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น โอ้ดูยากจริงครับ เลี่ยมมานี่ เรียกว่าหามุมดูยากจริงนะฮะ นี่นะครับก็ให้ดูก่อนนะครับ จุดสังเกตหลายๆจุดนะครับ จุดบริเวณจุดไข่ปลาบริเวณยันนะครับ นี่นะครับ จุดไข่ปลาชัดๆบริเวณยันนะ ด้านบนยันนะอยู่ตรงกลางยันนะนะครับ สังเกตให้ดี ตรงตัวตอเต่านี่นะครับ เนื้อเกินจุดเกินพวกนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ จุดสังเกตเหรียญแท้เหรียญเก๊นะครับ แล้วก็จะมีขีดคมๆตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วของคำว่าที่ระลึกนะครับ ลากจากลอลิงคมๆแบบนี้เลยนะฮะ มาแถวๆอักขระยันต์ตัวมะนะครับ นี่นะฮะ ก็ในกลุ่มของตัวอักขระยันต์พวกนี้ก็จะมีจุดนะครับ อย่างตัวนะตรงกลางเนี่ยก็จะมีจุดคมๆอยู่ตรงบริเวณหัวกลมๆนี่นะครับ ดูยากนิดนึง ก็นี่นะครับ ตัวจุดแถวๆบริเวณอักขระยันต์ตรงนี้นะครับ เป็นจุดไข่ปลาเล็กๆคมๆนะฮะ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ บอกว่ามันเลี่ยมมาเนี่ยมันต้องเอียงแบบแสงมันต้องได้พอสมควรนะครับ แต่เราก็จะให้ดูแบบช้าๆนะครับ ค่อยๆไปนะครับ นี่นะครับ เหรียญเดิมๆก็จะประมาณนี้นะครับ มีรอยเนื้อเกิน มีรอยธรรมชาติของมันนะครับ รอยปั๊มธรรมชาติของมันนะฮะ นี่นะครับ ผิวตรงเนี้ยก็จะมีต่อจากคำว่าอรหันต์เนี่ย ต่อจากหางต่อเต่านะฮะ ก็จะมีวงเดือนเห็นไหมครับนี่ฮะ เส้นวงเดือนนะครับ นี่นี่นะครับ คมๆอย่างเงี้ย ลากออกจากตัวต่อเต่านะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นเอ่อโอ้ดูยากจริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะพยายามจะแบบ ให้ดูกันแบบคมๆชัดๆแล้วนะครับ นี่นะฮะ บริเวณขอบเหรียญก็จะดูยากนิดนึงนะครับ ต้องขอไป เอฟ ซี นะครับโอ้ยแบบดูยากดูยากมากครับ ดูยากมากเหรียญนี้เพราะเลี่ยมมาค่อนข้างแบบป่องนะครับ ภาษาเลี่ยมที่ว่านะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะป่องๆแล้วมันจะสะท้อนแสงมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูประมาณนี้นะ ดูยากนิดนึงนะครับ ต้องขอไป เอฟ ซี จริงๆนะฮะโอเคครับ นั่นก็เป็นรายละเอียดนะครับ ของงานพุทธศิลป์ที่เราได้ลงกล้องดูนะครับ ก็ต้องบอกว่าดูยากนิดนึงนะครับ เหรียญนี้ เพราะว่าเลี่ยมทองมาแล้วก็นี่นะครับ กรอบพลาสติกค่อนข้างป่องนะครับ เป็นขอบสันยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันเลยดูยากนิดนึง แสงมันสะท้อนเป็นวงๆเลย นี่ขนาดลดแสงแล้วนะครับ พยายามลดแสงให้น้อยเพื่อให้แบบมันไม่สะท้อนแรงมากนะครับ แต่ก็ถือว่า ดูได้อยู่นะครับ เหรียญก็สวยคมนะครับ เปิดเผยให้เห็นรายละเอียด นี่นะครับ พอสมควรเลย อ่า ก็ถือว่าเราศึกษาได้นะครับ จุดรายละเอียดต่างๆที่ผมได้แจ้งไปนะครับ จุดไข่ปลาเส้นแตก ตามตัวอักษรเนื้อเกินนะครับ ความเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับ ที่ต้องมีกระแสเหรียญ มีเส้นสายฝนวิ่งตามจรดขอบเหรียญนะฮะ ออกจากตรงกลางนะ มันเป็นธรรมชาติเลยนะครับ อ่ะ ก็คงมีเท่านี้นะครับ สำหรับ เหรียญอรหันต์สัมพุทโธนะครับ วัดออกวัดแม่น้ำคู้เก่าจังหวัดระยองของ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงในหมู่ บรรดานักสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ก็หวังว่า ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถ พาส่องได้อย่างคมชัดเหมือนเหรียญที่ไม่เลี่ยมมานะครับ ก็ถ้ามีโอกาส ได้นำเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมนะครับ ก็จะนำมารีวิวอีกสักรอบนึงนะครับ ให้ชมกันรายละเอียดชัดๆนะครับ อี พี นี้ก็ถือว่าได้รับฟังประวัติความเป็นมารายนามเกจิ ที่มาร่วมปลุกเสกรวมไปถึง ค่านิยมการเช่าหานะครับ แล้วก็ชี้จุดพิจารณานะครับ เหรียญแท้เหรียญเก๊ให้ เพื่อนๆนะครับ มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามา สะสมนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมได้รับทราบกันนะครับ อี พี นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมที่จะกด Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจพวกเรามีแรงใจที่จะทำงานต่อไปนะครับ หากใครสนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลนะครับ สามารถติดต่อเราได้สองช่องทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ลิงก์ของเพจ Facebook ในใต้ description ที่ให้ไว้นะครับ รวมไปถึงการแอดไลน์มาตามเบอร์โทรศัพท์ ที่ ลงไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็งดรับสายทุกกรณีเช่นเคยนะครับ สนใจยังไงติดต่อมาได้นะครับ กับรายการที่ยังไม่ปิดนะครับ ทักมาได้เลยทั้งแชททั้ง คอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้สวัสดีครับ